ค่ะและจากที่สัมภาษณ์คุณหมอกันไปนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะรบกวนพาทัวร์โรงพยาบาลกันหน่อยค่ะอยากจะถามก่อนเลยว่าอะไรที่ทำให้คุณหมอแบบว่าเลือกจะตกแต่งโรงพยาบาลให้เดินเข้ามาแล้วโหไม่มีความแบบรู้สึกเหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะ
<laughs> จริงๆก็โรงพยาบาลนั่นแหละจริงๆก็ต้องบอกว่าพื้นเพดั้งเดิมทีก็ด้วยความเป็นจริงๆเราไม่ได้เป็นคน ชอบรักษา exoticpet หรือว่ารักษาสุนัขแมวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือพื้นฐานตัวเองเป็นคนชอบสัตว์ป่า
อ๋อ
เป็นคนชอบสัตว์ป่าอยากทำงานเกี่ยวกับการรักษาสัตว์ป่าเป็น wildlife vet เนี่ยแหละแต่ว่าเราก็ทำงานที่เกษตรมาราวๆ10 ปีครับเป็นสัตวแพทย์สัตว์ป่าที่หน่วยสัตว์ป่าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ที่ผ่านมามันก็อาจจะมีข้อจำกัดบางประการทำให้เรา ไปยากอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะที่เราจะแบบสามารถที่จะแบบทำให้การช่วยเหลือสัตว์ป่ามีศักยภาพมากขึ้นในภาพปัจจุบันก็เลยเป็นเหตุว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือ เคยได้ยินเรื่องนึงไหมถ้าเราไม่มีเราก็ช่วยใครไม่ได้
อ่า
คือถ้าเรายังไม่มีอะไรเลยเราก็ช่วยใครไม่ได้การช่วยเหลือของเรามันจะเป็นการช่วยเหลือแบบเอาแรงแลกอะไรแทนอ่ะนึกออกป่ะครับอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยการช่วยเหลือมันมีหลายภาคส่วนรวมกันอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
feel like home อ่ะเหมือนอยู่บ้านอ่ะ
จอยไม่อึดอัด
จอยๆนั่งสบายๆอย่าไปแบบ
แบบสบายสบาย
เครียดก็เครียดอยู่แล้วอ่ะเพราะ therapy ความรู้สึกก่อนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มุ่งเน้นแต่การรักษาโรคครับเราคิดว่าเรารักษาเจ้าของรักษาสัตว์ไปด้วยกันตัวเองก็เป็นคนชอบ การสอนงานวิจัยอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาพนากับมหาลัยมารวมกันมันกลายเป็นพนาลัย
ค่ะ อ๋อเป็นอะไร create มากเลยค่ะ
ใช่โลโก้ก็จะเป็น feel เหมือน Elsevier ที่มันเป็นงานวิจัยที่เป็นต้นไม้ครอบคลุมแล้วก็เหมือนให้ความรู้ผู้คนอะไรเงี้ยที่นี่ก็จะเจ้าของก็จะเห็นคิวตัวเองอยู่แล้วครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นจอที่เราใช้
อ่า
Express คิวแล้วก็ โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องของห้องตรวจ คือโรงพยาบาลจะในชั้นแรกของเราเนี่ยก็จะแบ่งดีไซน์เป็นห้องตรวจ แล้วก็เป็นโซนของวินิจฉัย
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องตรวจกันวินิจฉัยก็คือหมายถึงว่าโซนที่ใช้ในการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ CT สแกนตรวจแลบอะไรพวกนี้ครับห้องตรวจก็คือเป็นห้องที่เขาเรียก examination room หรือว่าก็ตรวจดูว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีห้องหัตถการแยก
อ่า
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องตรวจต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ครับแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันที่นี่จะมี5ห้องครับแต่ละห้องก็จะพยายามให้เป็นห้องปิดของระบบตัวเอง ก็คือแต่ละห้องก็จะไม่มีการ connect สู่กันหลายๆที่เขาจะใช้วิธีคือข้างหลังเดินทะลุกันใช่ไหมถ้าเราไปโรงพยาบาลอื่นๆแต่ที่เราไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งคือ ด้วยการที่เราตรวจสัตว์หลากหลายเนี่ยการมีหลายประตูมีโอกาสหลุดสูงมากเลยเนอะเช่นกระรอกนกเนี่ยโอ้น่ากลัวมากลิงเนี่ยหลุดทีเรื่องใหญ่สองคือ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือจังหวะที่เด็กน้อยอ่ะเหมือนมีโรคระบาดบางอย่างเช่นสุนัขเป็นหัด นกเป็นโรคไวรัสอย่างเงี้ยครับสมมติถ้าเกิดมันเกิดเป็นเคสที่เฝ้าระวังเงี้ยเราก็สามารถที่จะใส่ไปแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเบ็ดเสร็จในห้องแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันมี connect กันหมดบางทีโรคมันไปกับแอร์ไปกับอากาศมันก็ต่อกันไปเรื่อยแล้วบางทีมันมองไม่เห็น ก็จะระบาด
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นดีไซน์ที่เราแยกห้องตรวจโดยที่ไม่ยุ่งกันตรงนี้เป็นห้องพักแพทย์
อ่า
คุณหมอก็จะรอห้องนี้ครับแล้วเราก็ ถ้ามีอะไรคุณหมอก็จะมานั่งคุยกันหรืออะไรกันอยู่ห้องนี้ ห้องตรวจก็จะเนี่ยดีไซน์แต่ละห้องไม่เหมือนกัน ถ้าปิดอยู่อย่างเงี้ย feel ว่ามีเจ้าของอยู่มีคนไข้อยู่อุ้ยนี่ก็มี
อันนี้เป็นห้องหัตถการใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเราก็จะดีไซน์ห้องแต่ละห้องคือทุกคนก็สามารถเข้ามานั่งแล้วก็นั่งโซฟาอยู่แล้วก็คุณหมอก็ตรวจเคสนั่งคุยกันแล้วถ้าเกิดเราต้องเอาน้องไปทำอะไรเราก็จะเอาเข้าไปห้องหัตถการ ก็คือเวลาไปเจาะเลือดฉีดยาเก็บตัวอย่างทำแผลมันจะได้เลอะห้องเดียวห้องมันจะได้ไม่แบบสกปรกครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหัตถการที่เขาจะมีโต๊ะที่ไว้ทำหัตถการก็จะวุ่นวายหน่อย ก็จะมีจุด observe อะไรต่างๆที่ต้องทำเนี่ยน้องๆก็จะมารอทำหัตถการห้องนี้ ที่นี่จะมีธนาคารเลือดกระต่ายด้วย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นน้องธนาคารเลือดกระต่าย อันนี้ก็จะเป็นธนาคารเลือดกระต่ายก็จะเป็นกระต่ายสายพันธุ์ที่เป็นพวก Giant Breed หรือว่าสายพันธุ์ใหญ่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกระต่ายจำนวนมากเลยครับที่มีปัญหาเรื่องที่ต้องการเลือดเหมือนสุนัขแมวที่สุนัขแมวก็จะมีธนาคารเลือดใช่ปะ
ค่ะ
ในคนก็มีใช่ไหมสภากาชาดแต่ว่าอย่างในสุนัขแมวพอมันมี
ค่ะ
ธนาคารเลือดเยอะเนี่ยเวลาเราจะซื้อเลือดอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องยากใช่ป่ะครับต้องขายเลือดอะไรเงี้ยแต่ว่าในกระต่ายเนี่ยมันไม่มีคนทำเรื่องพวกนี้สิ่งที่จะเกิดปัญหาคือเวลากระต่ายเกิดปัญหาเช่นต้องผ่าตัดฉุกเฉินเช่นมีภาวะเลือดออกในลำไส้ตับบิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องให้เลือดก่อนเพื่อทำการผ่าตัดนู่นนั่นนี่ บางทีมันไม่ทันครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เลี้ยงกระต่ายพันธุ์เล็ก
อ
แล้วพือเราจะรับบริจาคเลือดเช่นประกาศแบบว่าเอ้ยเอาเลือดมาบริจาคหน่อยเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาเลยเพราะว่า
ม ก็คือไม่ทัน
เอา กระต่ายส่วนใหญ่พันธุ์เล็กก็ให้เลือดคนอื่นไม่ได้อันที่สองคือ กระต่ายใหญ่คนที่เลี้ยงก็มีจำนวนน้อยกว่าจะได้เลือดกว่าจะบางทีมัน too late เกินไปมันช้ามันก็ไม่ทันเงี้ยเราก็เลยมันก็เป็นปัญหามานานสิ่งที่เราทำมาตลอดคือเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะเราก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ เลี้ยงเองเลย
ใช่ครับเลี้ยงซื้อตอนแรกซื้อมาก่อนเลยครับซื้อสายพันธุ์ใหญ่มาแล้วก็ลองจนมันออกลูกออกหลานกันมาเนี่ย
อ
เราก็เลยโอืเคพัฒนาขึ้นมาแล้วก็กลายมาเป็นธนาคารเลือดซึ่งทุกวันนี้ก็จะใช้กระต่ายพวกนี้แหละครับในการที่จะแบบเป็นตัวที่ให้เลือดคนอื่นด้วยอย่างนั้นก็เหมือนกับเราเอากระต่ายตัวเองไปบริจาคเลือดนั่นแหละ
ม
แล้วบางทีโรงพยาบาลอื่นเขาแบบต้องการเลือดเงี้ยเขาก็จะมาขอกระต่ายเราไปแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ให้ส่งแก๊ปมารับกระต่ายไปเลยอะไรเงี้ย
<gasps>
เห็นไหมมันก็จะทำให้กระบวน
เอาไปทั้งตัวเลย
ใช่ไปเจาะเองไปทำเองเลยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้การเข้าถึงในการช่วยชีวิตสัตว์ได้เร็วขึ้นไวขึ้นแล้วก็มีศักยภาพมากขึ้นใช่
เพิ่มโอกาสมากขึ้น
โซนนี้ก็จะเป็นของโรงพยาบาลห้องผ่าตัดก็จะเป็น ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาจะเตรียมตัวตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวที่จะวางยาสุนัขตัวหนึ่งนะครับก็คือห้องเตรียมตัวสุนัขเตรียมตัวสัตว์ผ่าตัดแล้วพอเตรียมตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะย้ายเข้าห้องผ่าตัดคุณหมอก็จะมาเปลี่ยนชุดที่ห้องนี้ครับเป็นห้องชุดเปลี่ยนชุดก็คือจะมีการสครับมือเนาะเห็นนะแต่งตัวเปลี่ยนชุดผ่าตัดแล้วก็จะทะลุไปเข้าอีกประตูหนึ่งเพื่อให้มันเกิดวันเวย์ นะครับเพื่อไม่ให้มันมีการมาปนเปื้อนซ้ำอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องผ่าตัดสำหรับพวกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษพวกเครื่องดมยาอะไรแล้วก็จะคนละแบบกับห้องอื่นอันนี้ก็จะเป็นห้องผ่าตัดเนื้อเยื่ออ่อน สำหรับสุนัขแมวพวกนี้ครับเป็นหลัก แล้วก็ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องผ่าตัดกระดูกรวมถึงการทำ endoscope ครับ ก็จะใช้อยู่3ห้องเป็นหลักครับหลังจากผ่าตัดเสร็จสุนัขแมวรวมถึงสัตว์อื่นๆที่หลังจากผ่าตัดมันก็จะมาห้องฟื้นฟูก็คือเป็นห้องพักฟื้นหลังผ่าตัดห้องนี้เจ้าของก็จะสามารถเข้าจากห้องนั้นมารอห้องนี้ได้ห้องนี้ก็จะ เหมือนให้อยู่สงบสงบแล้วก็พักฟื้นที่นี่สัตว์ที่ผ่าตัดเสร็จแล้วก็จะมา monitoring ที่นี่เพื่อที่จะ ดูแลต่อหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรเจ้าของก็จะ ถ้าฟื้นตัวดีก็กลับบ้านถ้าเกิดว่ามีอะไรจะเรียกเดี๋ยวเขาก็จะกดออดเรียก พยาบาลคุณหมอเอง โซนนี้เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปโซนที่เป็นโซนวินิจฉัยโซนด้านหลังมันจะเดินทะลุไป
ไปต่อกันค่ะ
มาแบบดิบๆอันนี้ส่วนฝั่งข้างนอกก็จะเป็นโซนตรวจสัตว์น้ำก็จะมีโซนที่คุณหมอเขาจะตรวจสัตว์น้ำอยู่ข้างนอกเพื่อป้องกันไม่ให้มันชื้นในโรงพยาบาลครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็โซนข้างหลังก็จะเป็นพวก admit สุนัขแมวด้านหลังมีห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการก็จะเป็นโซนที่เขาใส่สำหรับตรวจแลบก็จะมีนักวิทย์อยู่ในห้องนี้เพื่อสำหรับตรวจแลบ
ค่ะ งั้นแปลว่าบุคลากรที่นี่มีหลายภาคส่วนมากเลย
ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็นนักวิทย์ทั้งหมดเลยที่เขาจะใช้ตรวจแลบทั้งหมดโซนนี้ก็จะเป็นโซนวินิจฉัยที่เป็นโซน image ทั้งหมดครับ
ค่ะ
โซน imaging ก็จะเป็นโซนที่อัลตราซาวด์ CT เอ็กซเรย์พวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ ดูได้ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เวลาคุณหมออัลตราซาวด์อยู่ห้องนี้วันนี้คุณหมออัลตราซาวด์เขาหยุดก็จะเป็นคุณหมอท่านอื่นมาซาวด์ให้ ก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์ช่องท้องแล้วก็อัลตราซาวด์หัวใจพวกนี้ครับเพื่อใช้ในการวินิจฉัย นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ เปิดไฟปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นโซนเอ็กซเรย์ครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับที่จะทำรังสีวินิจฉัยเป็นหลัก เตียงก็จะใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าที่นี่ก็จะเหมือนใช้สำหรับ สัตว์หลากหลายขนาดไม่จะเป็นแบบ
หลายประเภท
เสือบางทีเสือตัวใหญ่ๆหนัก200โลอะไรเงี้ยมันไม่มีที่ไว้ ห้อง CT scan
ว้าว
ส่วนรังสี CT scan ของที่นี่ก็จะมี2เครื่องครับ ที่นี่จะมีห้องไว้อาลัยก็คือสมมุติว่ามี สัตว์เลี้ยงเสียชีวิต
ค่ะ
เด็กๆเสียชีวิตพ่อแม่บางคนเขาแบบทำใจไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยหรือเวลามารับน้องเงี้ยเราก็จะให้มารับที่นี่
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็จะได้แบบบางทีเขารู้สึกแย่มากร้องไห้ฟูมฟายอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ไปส่งพลัง
ลบ
ด้านบลูเงี้ยใส่คนอื่นด้วยเพราะมันจริงๆมันก็คือเราเข้าใจในความสูญเสียแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าการที่เขาจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันแย่นะเราก็เลยจำเป็นว่าบางคนอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการความรู้สึกอยากแสดงออกความรู้สึกของตัวเองมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาเห็นความรู้สึกแย่ๆด้านลบของเขา อะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้องมีห้องแบบนี้ไว้สำหรับให้เขาได้แบบ ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเด็กๆอะไรเงี้ยครับของเขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น เรามีหน่วยชันสูตรอยู่ข้างนอกด้วยก็คือบางคนมีปรารถนาอยากที่จะ
อ๋อ
รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไรเสียชีวิต บางคนเขาเอ๊ะน้องเป็นอะไรจะได้ป้องกันตัวอื่นที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับเขาก็จะอยากจะวินิจฉัย อย่างในคนก็จะมีแผนกเขาเรียกว่าชันสูตรใช่ไหมครับนี่ก็เหมือนกันก็จะมีหน่วยชันสูตรโรคสัตว์ เขาเรียกว่านิติเวชเนาะสายนิติเวชอะไรเงี้ยนี่ก็เหมือนกัน สมมติถ้าเกิดมีโรคระบาดหรือมีอะไรที่มันผิดปกติเราก็จะได้เฝ้าระวังตัวที่ยังอยู่เขาเรียกว่าการตายหรือว่าการเสียชีวิตของแต่ละคนก็จะมีความหมายกับคนที่อยู่เสมอ รวมถึงหลายๆโรคเกิดขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆด้วย เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะเจออะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหลายๆเคสที่เรารักษาในปัจจุบันเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากการที่เราได้รู้สาเหตุการเสียชีวิตจริงๆเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราเห็นแต่การตรวจภายนอกอ่ะมันก็ตอบยากเพราะเป็นอะไรตายมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเราต้องช่วยวินิจฉัยโดยการ
อืม ค่ะ
ชันสูตรเพิ่มเติมหลังจากนั้นเนี่ยโหคราวนี้มันก็จะกลายเป็นภาวะเขาเรียกว่า prevention ละเริ่มวางแผนถูกเริ่มจัดการทุกอย่างได้ ห้องมันจะอบอุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเปิดเยี่ยมเขาจะเปิดตอนบ่ายเฉย
อ๋อ
ตอนเช้าไม่ได้เปิดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เยี่ยมของเด็กๆเวลาเจ้าของมา หรือว่ามาเยี่ยมเด็กเขาก็จะใช้พื้นที่สเปซตรงนี้ในการดูแลพยาบาลก็จะเอาเด็กๆมาหา
มาหาที่นี
ใช่โดย่ที่ไม่ได้เข้าไปในห้องเหตุผลข้อที่หนึ่งคือเราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่มาเยี่ยมมีโรคอะไรติดตัวมาไหม สองคือก็จะได้ไม่เป็นการรบกวนสัตว์ตัวอื่นที่พักพำนักอยู่ที่นี่
อ๋อ
ในขณะที่บางที่เขาเป็นใช่ไหมอยู่ข้างในเจ้าของเดินเข้าไปตัวอื่นก็เห่าตัวอื่นก็ร้องโวยวายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราย้ายมาหาดีกว่า สมมติถ้าเป็นตัวที่ อย่างที่บอกครับเจ้าของอยากเล่นด้วยแต่ว่าดันเป็นตัวปีนป่ายบินอย่างเช่นนกเช่นในกรงเลยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบพวกสายเดินเช่นกระต่ายหนู เต่าอยู่ฟลอร์ได้ไม่มีปัญหา ด้านในก็จะเป็นโซนของ ปอดสัตว์ป่วยในทั้งหมดที่เราดีไซน์แยกออกมานะครับ โซนฝั่งข้างหลังตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้ก็เป็นห้องสัมมนา ตัวนี้คือโรงพยาบาลเราก็จะมีห้อง conference room ด้วย ก็คือไว้สำหรับจัดอบรม ให้ความรู้สัมมนาไม่ว่าจะเป็นทั้งของคุณหมอทั้งภายในภายนอกหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็จะมีอีเวนต์ในการจัดสัมมนา บางทีก็จะมองถึงเจ้าของสัตว์ด้วยอะไรเงี้ยอนาคตก็จะแบบทำให้มันเกิด เขาเรียกว่า sharing เรื่อง education นะครับความรู้ก็แบ่งปันกันไปนี่ก็เป็นห้องสัมมนาของโรงพยาบาล
อ่า
ห้องนี้เป็นห้อง admit สัตว์ป่วยเลื้อยคลานครับ อะไรประมาณนี้ก็คือ
ว้า ว
ก็จะเป็นห้องโซนสำหรับแยกพวกสัตว์เลื้อยคลานออกมาไม่ว่าจะเป็นงูเต่ากิ้งก่าอะไรอย่างนี้ครับก็จะถูก admit แยกออกไว้ สวัสดีค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของสัตว์ป่วยในชนิดไม่ติดเชื้อกลุ่มของสัตว์ที่ไม่ได้ติดเชื้อคือเราจะแยกสัตว์ที่ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อออกจากกัน
ค่ะ
อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่แยกระหว่างกระต่ายกับฝั่งที่เป็นนกออกจากกันก็จะ separate ห้องเลยเพื่อไม่ให้รบกวนกันอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ดีไซน์ไว้สำหรับ admit นกเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มสัตว์ที่มีภาวะติดเชื้อพวกไวรัสแบคทีเรียต่างๆที่มันมีการระบาดื
อ ม
มันก็จะถูกแยกออกมาก็จะเป็นห้อง double zone ไปก็คือตรงนี้โซนก็จะเป็น negative room ก็คือเป็น negative pressure ก็คือความดันลบดังนั้นอากาศก็จะไม่
ค่ะ
flow ออกไปข้างนอก เขาก็จะเข้าไปข้างในข้างในก็จะเป็นโซน isolate แบบนี้ครับ แยกซอยห้องเข้าไปอีกเพื่อรักษาด้านใน
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอเบนมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันค่ะแล้วก็พาทัวร์ชมโรงพยาบาลด้วยนะคะถือว่าละเอียดมากๆแล้วก็ครบครันจริงๆค่ะที่นี่
ได้ครับ
one stop service อย่างที่บอกเอาไว้เลย
ครับผมก็โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับก็อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ที่ปากซอยโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์นะครับมาง่ายมากนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 3 ทุ่ม
ค่ะและสำหรับรายการ Bestie Bestie นะคะเพื่อนซี้ตัวป่วนค่ะขอฝากช่องทางกันนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะกับช่องทาง Snack Box Entertainment ค่ะทุกช่องทางนะคะทั้งเพจ Facebook YouTube นะคะแล้วก็ช่องทาง TikTok ด้วยค่ะแล้วก็ขอฝากนะคะโรงพยาบาลสัตว์นะคะพนาลัยนะคะของคุณหมอเบนเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวมามีเองนะคะแล้วก็คุณหมอเบนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครั จะเลี้ยงสัตว์อะไรก็อยากให้คิดถึงเขาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ ไม่มองเขาเป็นแค่ accessory อะเนาะอยากให้เห็นเขาเป็นเหมือนครอบครัวเป็นคนที่เรามีเวลาที่จะดูแลเขาจริงๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือ เรารู้สึก แย่แล้วก็หดหู่ ทุกครั้งที่เราเห็นการปฏิบัติต่อสัตว์ไม่ดีเนี่ย มันมีคำหนึ่งของท่านมหาตมะคานธีท่านบอกไว้ว่า จะดูว่าประเทศชาติไหนมีความศิวิไลซ์อย่างไร ให้ดูการปฏิบัติต่อสัตว์ของคนในชาตินั้นๆโหฟังแล้วรู้สึกแบบจริง ถ้าตราบใดที่ประเทศเรายังให้ความสำคัญกับสัตว์ต่ำต้อย นั่นหมายความว่า อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่าง แต่ผมเชื่อว่า จากวันที่เราเป็นเด็กน้อย จนถึงวันนี้ผมว่ามันมา ในทางที่ดีแล้ว มันมาในทางบวกแล้ว แล้วเราก็เชื่อว่าคนกลุ่มนั้นก็จะค่อยๆหายไป แล้วก็จะทดแทนด้วยคนที่มีความศิวิไลซ์แล้วกัน นะ โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ